สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อสายเมนนะครับ คอยล์เย็นที่เป็นสายอ่อนนะครับ สายไอ้ VCT นะครับ
ไอ้เส้นไหน
ก็นี่คือสายเมนฮะสายอ่อนกับสายแข็งสายอ่อนนะฮะทั้ง3เส้น คราวนี้พอเราเป็นสาย THW ที่เป็นสายแข็งแล้ว มันจะ การต่อมันจะไม่สนิทกันครับ ก็คือวิธีต่อก็คือให้มันดีๆให้มันดีที่สุดก็คือเราจะบัดกรีนะครับ บัดกรีเข้าด้วยกัน ไม่งั้น มันจะไม่ค่อยอยู่อะ เพราะว่าสายอ่อนกับสายแข็งแล้วมันต่อกันลำบาก ที่สายอ่อน สายเมนนะครับ เขาจะมีตะกั่วมาให้เรียบร้อยแล้ว เราก็ นำสายไฟนะฮะ เมนนะครับ มาต่อกับ สายเมนคอยล์เย็นนะครับ สายเมนเลี้ยงแอร์นะฮะ ถ้าไม่มีใครจับเราจะพันก่อนก็ได้นะครับ เพื่อให้มัน บัดกรีง่ายขึ้น สุดท้ายก็เป็นสายกาวนะครับ กาวจะใช้สายเขียวครับพอดี เขียวหมดครับวันนี้ก็ ใช้เหลืองแทน นะฮะเสร็จแล้วครับมาดูความแน่นนะฮะ รับรองแน่นแน่นอนฮะ ไม่มีหลุด จากนั้นก็ใช้ เทปดำนะครับหรือว่า ท่อหดพอดีท่อหดเราไม่มี <laughs> ก็ใช้เทปดำพันได้ฮะ ปกติก็จะเป็นท่อหดนะครับ สอดเข้าไปก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับประมาณนี้ แน่นแน่นอนฮะไม่หลุดนะครับ โอเคครับ